สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของปู่ขอนแก่นให้ฟังนะคะ ปู่ขอนแก่นเล่าความฝันมาหลายเรื่องแล้ว แต่ยังไม่ค่อยได้ลง YouTube นะคะ ยังไม่ได้ลงคลิปก็วันนี้ก็เลยจะมาเอาความฝันของปู่ขอนแก่น เล่าให้ฟังนะคะ
นมัสการหลวงปู่
โอ้มันเออ เด็ก วันตอนนั้นเด็กเด็กเนี่ยเอาเบ็ดมาให้แต่อะไรเยอะไอ้ไอ้ เจ๊แต้วแต่ว่ามันมันมีแต่เบ็ด
หลวงปู่ฝันใหม่เหรอ
เออมันมีแต่เบ็ดมันว่า ให้เราปลูกไปหาเอาปลามีแต่เบ็ด
อ้าวเป็นไงเอ่ย
ปลาปลาไม่มี
เอาใหม่
เอาเดี๋ยวมันมีแต่เบ็ดเฉยๆแต่ไม่มีปลาสักตัวแต่มันเอามาให้เบ็ด
อ่ะ
นะหลวงปู่ไปไต่ก็ไปปักหาปลาเกาก็ได้หรอกว่า
เอา
เอ๊ะไม่แต่เบ็ดอันเดียวมันจะมันเอาเราใส่ เบ็ดอันเดียวเบ็ดเป็นเรื่องเป็นเจ็ดศูนย์แล้วก็ไม่รู้นะเบ็ดปลามันมีเป็นเจ็ดศูนย์ไหมหรือยังไงข้างล่าง มันเอามาลงมาจาก หรือมันเดินออกมาจากไอ้ ต่ำๆที่ต่ำๆมันก็เนื้อมันก็เหมือนกับเดินลงไปตามเขามันดึงขึ้นมันเบ็ดขึ้นมาจากต่ำๆนั่นเดินขึ้นมาให้ แล้วมันมีแต่เบ็ด มันเอาเบ็ดมาจากไหนมันทำไมเอาแต่เบ็ดมาให้ปลาไม่มีมันว่าหลวงปู่ไปหาเอาก็ได้ไปหาเอาแป๊บเดียวก็ได้แล้วว่า
เหมือนว่า เหมือนว่าหลวงปู่อยู่สูงเหรอ
จะไปหาไปหาเอาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะนี่ไม่ยากหรอกว่า
อืม
มันมีแต่เบ็ดหรือมันจะเป็นเจ็ดศูนย์เนี่ยเพราะว่าเบ็ดเป็นเจ็ด ปลาไม่มีเพราะซื้อเป็นศูนย์ไม่หรอกแต่เดี๋ยวหรือมันยังไงมันจะไม่ใช่เลย ไม่ใช่ยัง
แล้วแล้วหลวงปู่อยู่ตรงไหนอะถึง ถึงเด็กเอาเบ็ดไปให้อะ
ก็อยู่ใน ทุ่งนานั่นแหละแต่ว่า ไอ้แต่ว่าที่หลวงปู่ยืนน่ะมันสูงแต่ว่ามันอยู่สูงสูงมันอยู่มันคล้ายๆที่ดอนดอนนาดอนอะไรแบบนี้
อืม
แต่ว่ามันมันเด็กมันเด็กต่ำๆมันเดินเดินขึ้นมา เออ เดินขึ้นมาไม่ไม่ไม่ถึงหลวงปู่หลวงปู่เดินลงไป หลวงปู่ไปหาเออมันมันได้อยู่แล้วแหละมันว่าเงี้ย ไม่ได้เบียดแล้วมันมันไม่ใช่เจ็ดศูนย์ไหมอ่ะ
เขาบอกว่า
ยังไง
หลวงปู่คำพูดของเขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวได้แล้วเนี่ยได้อะไร
บ้ามันบอกว่าเดี๋ยวผมไปหาเอาไปแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วเยอะแยะไปเอาผมเอาเบ็ดมาให้เฉยๆบ้างเนี่ย
อ๋อผมเอาเบ็ดมาให้เฉยๆไปหาปลาก็ได้เองเดี๋ยวก็ได้
เออ ไม่ได้เอง หรือมันจะเป็นเจ็ดศูนย์อยู่โยมเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เบ็ดเป็นเจ็ดแล้วปลาไม่มีก็แปลว่าศูนย์ มันมันมัน มันยังไงมันเจ็ดศูนย์ไหมล่ะศูนย์เจ็ด
เขาเรียกว่า
ศูนย์อะไรยังไง
เขาเรียกว่าหาเครื่องมือมาให้หาเครื่องมือมาให้เออเพื่อจะได้ไปประกอบอาชีพอย่างนั้นอะ
เออ อืมมันมันแต่เบ็ดเนี่ยมันเป็นเจ็ดนะกูว่า
เบ็ดเจ็ดอ่ะเบ็ดเสร็จ
เออเบ็ดเนี่ยมัน ตามธรรมดาหลวงปู่ฝันเบ็ดเห็นเบ็ดที่ไรเป็นเจ็ดทุกทีเลยไอ้เบ็ดมันเป็นเจ็ดนั่นเลยที่เจ็ดศูนย์ เพราะว่าปลาไม่ได้ปลาไม่มีแต่ผมบอกไปหาเอาแป๊บเดียวก็ได้มา
อื
เยอะแยะไปมาเนี่ย
ม
ขอบคุณปู่ขอนแก่นมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของปู่ขอนแก่นก็มีเด็กนะคะเอาเบ็ดมาให้แล้วปู่ขอนแก่นก็อยู่สูงนะคะ อยู่สูงแล้วอยู่ตรงทุ่งนา อยู่ตรงทุ่งนาปู่บอกว่ามีแต่เบ็ดอ่ามีแต่เบ็ดนะคะ ไม่มีปลาแล้วเด็กคนนั้นก็บอกว่าปู่ไปหาปลานะปลาเยอะแยะจะตายไปหาแป๊บเดียวก็ได้อ่าปูไปหาปลาหาปลาเองนะหาแป๊บเดียวก็ได้เพราะว่าปลามันมีเยอะแยะอ่าก็หมายความว่าแบบนี้ก็หมายความว่าเอาเบ็ดมาให้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาเครื่องมือมาให้เอาเครื่องมือมาให้ทำมาหากินไงก็คือเอาเบ็ด เอาเบ็ดตัวเนี้ยไปตกปลาเพื่อเพื่อไปตกเลขแปดอ่าไปตกเลขแปดมานะคะเลขเบ็ดก็คือ เบ็ดก็คืออะไรเนี่ยเบ็ดเสร็จอ่าเพราะคำว่าทำไมถึงรู้ว่าเบ็ดเสร็จก็เนื่องจากว่าเขาบอกว่าแป๊บเดียวก็ได้ไงพอปลามันเยอะแยะเนาะอ่าปูไปเอาไปหามานะปลาแป๊บเดียวก็ได้ไอ้คำว่าแป๊บเดียวก็ได้เนี่ยก็คือเบ็ดเขาเรียกว่าเบ็ดเสร็จมันจะมีความหมายอื่นไอ้เบ็ดเสร็จนะเดี๋ยวดร.แต๋วจะบอกว่าทำไมถึงเขาเรียกเบ็ดเสร็จก็เป็นเพราะว่า ก็เป็นเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของนี่เลยนะคะเรื่องของนี่เลยนะคะนี่เนี่ย เป็นเรื่องของ สันติภาพนะคะเป็นวันสันติภาพสากลเป็นวันสันติภาพโลกนะคะเขาก็เลยบอกว่าอ่านี่เขาเลยเขาก็มีระฆังนะคะระฆังที่บอกว่าสันติภาพโลกเบ็ดเสร็จจงเจริญอ่าจะเกี่ยวกับปู่ขอนแก่นนะคะที่ฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของพอดียังไม่ได้เล่าเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนี่แหละมันจะเป็นเรื่องของ เบ็ดเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องของเบ็ดคือปู่ขอนแก่นเนี่ยจะเล่าจะฝันแต่เรื่องของเบ็ดแล้วก็เด็กตกเบ็ดนะคะแต่คนอื่นน่ะคนอื่นจะฝันในเรื่องอื่นๆนะจะฝันในเรื่องอื่นๆแต่หมายความว่าเรื่องของสันติภาพโลกสันติภาพสากลทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความฝันของบ่าวนองอ่าความฝันของบ่าวนองนะคะที่มีคนมาขอ มาขอเหรียญหลวงปู่สวงแล้วบ่าวนองก็ไม่มีแล้วไม่รู้ยังไงบ่าวนองก็บอกเอะใจคิดยังไงไม่รู้ก็ไปค้นค้นค้นหาในบ้านมาจะได้นะอ่าหามาจะได้ก็มีหนึ่งองค์แล้วก็เลยให้ตะคนที่ขออ่าแล้วตะคนที่ขอก็ ก็บอกว่า ราคาเท่าไรอ่าราคาเท่าไรบ่าวหนองก็บอกไม่เอาล็อกไหนๆมาขอแล้วก็ให้ไงทีนี้คนขายไอ้ไม่ใช่คนขายคนที่เขาขอเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกต้องเอาไปต้องเอาให้ได้อ่าต้องเอาไปให้ได้ก็คือ อ่าคนขอเนี่ยผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็เอาเงินใส่จับมือบ่าวหนองเนี่ยเอาเงินมาใส่มือเนาะบ่าวหนองเห็น บ่าวหนองก็บอกว่าเออก็ไม่เป็นไร ก็ไหนๆก็จะให้แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจก็รับไว้อ่าบ่าวหนองก็ไปดูที่บ้านนะเห็นเป็นเงินแบงค์สามร้อยนะคะเป็นแบงค์สามร้อยแล้วก็อีกใบหนึ่งคือห้าสิบบาทรวมแล้วเป็นสามร้อยห้าสิบบาทแล้วตอนที่บ่าวหนองเห็นเนี่ย ตอนที่เขาเอาตังค์มาให้เนี่ยนะเขายังเป็นคนหนุ่มนะคะเป็นคนหนุ่มแต่พอเอาเงินมาให้บ่าวหน่องไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หันหลังกลับเนี่ยนะหันหลังกลับเนี่ยแล้วก็มีผ้าพาดบ่าเป็นผ้าสีขาวผ้าพาดบ่าอีตอนผ้าพาดบ่านั้นนะหันหลังกลับเนี่ยก็เป็นคนเฒ่าชราเป็นคนแก่ไปเลยนะเป็นคนชราแล้วก็คนชราคนนั้นก็เดินผ่าน ค้องอ่าผ่านค้องนะคะค้องอันนั้นก็จะเป็นที่บ่าวหน่องไปวัดที่บ่าวหน่องทำคลิปอ่ะอ่าก็จะเห็นค้องนะคะค้องอันนั้นอ่ะก็จะมีรูปอ่าเหมือนเป็น ตัวพญานาคสองตัวนะคะอยู่ที่ค้องแต่ดร.แต๋ววาดพญานาคไม่เป็นก็เลยวาดเป็นดอกไม้อ่าวาดเป็นดอกไม้นะคะแต่เป็นค้องอันนั้นเขาหมายถึง ความฝันของบ่าวหน่องก็หมายถึงผ้าผืนนั้นอ่ะก็หมายถึงวันผ้าไทยแห่งชาติเพราะว่า ตอนคือมันมีความหมายหลายอย่างไงในมันมีความหมายหลายอย่างแต่เลขตัวเดียวกันเพราะว่าดร.แต๋วเคยแปลความฝันของบ่าวหน่องไว้ว่าเป็นเรื่องของการปลดปล่อยกระท่อมอ่าเพราะว่า เพราะว่าอ่ามีคนมาขอเหรียญหลวงปู่สวงพอเหรียญหลวงปู่สวงปุ๊บก็หมายถึงกระท่อมอ่ามันก็มันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละเป็นเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของกระท่อมเพราะว่า เพราะว่าผ้าผ้าผืนนั้นนะเป็นผ้าสีขาวแล้วก็ เขาเรียกว่าปลดปล่อยปลดล็อกกระท่อมไงปลดล็อกพืชกระท่อมเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นเป็นการปลดล็อกพืชกระท่อมก็เลยทำให้ในฝันของบ่าวหน่องนะมีผู้ชายคนนั้นนะเอาผ้าพาดบ่าแล้วก็เป็นผ้าสีขาวแบบนั้นนะคะแล้วก็ แล้วก็เป็นคนชราแล้วก็มันก็เลยหมายความว่า พืชกระท่อมเนี่ยเขากินมากันตั้งแต่สมัยเด็กๆจนถึงคนแก่เฒ่าโบราณโบราณเนาะก็ เพิ่งจะยกเลิกว่าไม่ให้เป็นสารเสพติดประเภทที่ห้าอ่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีที่แล้วนี่เองก็เลยทำให้พืชกระท่อมเป็นพืชสีขาวอ่าความฝันของบ่าวหน่องก็มีแบบนั้นแล้วก็ความฝันของบ่าวหน่องก็ยังหมายถึงเรื่องของผ้าด้วยนะผ้าก็คือ อ่าลายขอเจ้าฟ้าอ่าลายขอเจ้าฟ้านะคะเพราะว่าเป็นผ้ายกของจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผ้านะคะอ่าฝันเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องผ้าด้วยนะคะของบ่าวหน่องเนี่ยเนื่องจากว่าบ่าวหน่องฝันเห็นผ้าไงมีการผ้า ผ้าคาดบ่าอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าเหมือนแบบผ้าขาวก็เรียกว่าผ้าขาวม้าอ่ะผ้าขาวม้าแบบนั้นนะคะก็มีการทอกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยนะคะภาคอาอิส ภาคอาภาคใต้ภาคเหนือคือทุกภาคเลยนะคะมีการทอผ้ากันมานะคะแล้วทีนี้ตรงที่บ่าวหน่องเห็นเป็นเรื่องของคนเฒ่าชราอันนั้นละเดินผ่านระฆังอ่ะเดินผ่านระฆังเดินผ่านค้องอ่ะค้องก็เป็นเรื่องของเสียงดังพอเสียงดังปุ๊บยังหมายถึงแบบนี้เอ่อในความฝันของบ่าวหน่องก็ยังหมายถึงเรื่องของวันสันติภาพสากลวันสันติภาพโลกเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันสันติภาพสากลเป็นวันสันติภาพโลกอ่าเพราะว่าไอ้คล้องระฆังนั้นนะเป็นเรื่องของการอ่าระฆังการตีระฆังระฆังสันติภาพระฆังสันติภาพตีวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะอ่าตีวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเราก็มีเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวันผ้าวันผ้าก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติก็มีเลข สองหนึ่ง ใช่ไหมคะสองหนึ่งหนึ่งสองหรือจะเป็นกระท่อมก็เหมือนกันนะคะกระท่อมอ่ะเป็นพืชอ่าตามพระราชบัญญัติ การพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดในมาตราสิบสองมาตราสิบสองเขาห้ามเลยนะคะห้ามเป็นห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการจะมีพืชกระท่อมการจะมีพืชสารสารเสพติด อ่ะไอ้พวกไอ้เรื่องของพนันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเรื่องของการพนันแล้วก็มันมีเรื่องของยาเสพติดอยู่ด้วยกันอีกนะในความฝันของบ่าวหน่องมีตั้งสี่เรื่องอยู่ด้วยกันแต่เลขเดียวกันคือเลขสิบสองอ่าเลขสิบสองนะคะเขาใช้มาตราสิบสองเหมือนกันเหมือนกัน แล้วก็มาเรื่องของสันติภาพโลกก็เหมือนกันแล้วความฝันของปู่ขอนแก่นที่มีแต่เบ็ดเบ็ดต่างๆนะคะอ่าก็เรียกว่าสันติภาพโลกเบ็ดเสร็จอ่าแบบนี้นะคะความฝันของ ความฝันของปู่ขอนแก่นอ่ะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเลข วันผ้าไทยแห่งชาติแล้วก็ลายผ้าไทยนะคะเขาเรียกว่าลายกุดขออ่ากุดขอนะคะก็คือตะขอเบ็ดอ่ะตะขอเบ็ดอ่ะก็เป็นเรื่องของเจ้าหญิงกบนะคะเจ้าหญิงแห่งแฟชั่นของประเทศไทยนะคะเพราะว่าพระองค์อ่ะมีลายขอเจ้าฟ้าอ่าขอเจ้าฟ้านะคะเป็นลายที่ เป็นผ้ายกเป็นผ้ายกเมืองนครนะคะเป็นผ้าที่สวยงามมากๆแล้วก็แล้วก็พอฝันของปู่ขอนแก่นที่บอกว่ามีแต่เบ็ดนะอ่ะไปหาไปหาปลาเอาเองนะอ่ะปลาก็คือแปดนะคะแล้วก็กบก็คือเก้านะคะอ่ะกบก็คือเก้าปลาก็คือแปดนะคะก็เลยได้แปดเก้าศูนย์อ่าแล้วทีนี้ลายแล้วปู่ขอนแก่นเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่ทุ่งนาพออยู่ที่ทุ่งนาปุ๊บก็เป็นชาวล้านนานะคะเพื่อจะสื่อถึงชาวล้านนาเขาเรียกว่าลายขอเบ็ดตกปลาเนี่ยจะมีสองลายนะคะเขาเรียกว่าลายขอเบ็ดกับลายดอกหน่วยนกคู่อ่านะคะอ่าความฝันของปู่ขอนแก่นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเลข สองหนึ่งหนึ่งสองกับเลขแปดเก้าศูนย์นะคะเลขแปดเก้าศูนย์